สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน เบิ่งพู้นน่ะ อ้ายชายได้หยังมาฝากลาเต้น้อค่ะ อ้ายได้หยังมาฝากลาเต้จ้ะนี่
ไก่กับตับสับรวมกัน
ไก่กับตับนะคะทุกคนไก่กับตับสับรวมกันค่ะ
สับรวม แซ่บๆเลย
อืม
โกโก้ไปไหน เดี๋ยวเหลือไว้ให้โกโก้หน่อย
ไก่สับนะคะทุกคน
เอออันนี้ให้โกโก้ โกโก้ไม่กินเยอะหรอกมั้ง
ดูก่อนว่าลูกกินไหม
กิน
อืม
มักจะตายตับ
อืม
ของมักนี่
กินอยู่
กินเยอะๆนะ แล้วไปทำงานให้แม่ เป็นดารา <laughs> ฝุ่นบนหัวเจ้าเบิ่งนะอิหยังนะทายไหม
อืม ขี้เกียจบ่ ข้อยย้าน
เว้ยเป็นสิบโต
ขี้เกียจหลายหลายค่ะทุกคน โอ้โฮ วันนี้ ลาเต้แบบ โชคดีมากเลยนะเนี่ย
อย่าเดี๋ยวพ่อพรุ่งนี้พ่อจะต้องขังหนูแล้วนะตอนแรง
เออ ได้กินข้าวแบบ
ตอนเช้าค่อยขังดีกว่า
ได้กินอย่างเอร็ดอร่อยเลย
เพราะเราเดินทางตอนเย็น
เออ
วันมะรืนตอนเช้าค่อยขังมันค่อยค่อยนั่งดีๆ โอ้กินแป๊บเดียวหมดแล้ว
เออแป๊บเดียวจะหมดแล้ว แสดงว่าเต้หิวข้าวมาก
ชอบกิน
เพิ่นมักค่ะทุกคน คันนั้น คันตับเนาะ คันเป็นปิ้งตับนะคะ แต่กี้พ่อเพิ่นสิเอาคลุกใส่ข้าวแล้วก็ เอา อั่น ปิ้งตับ ไอ้ เอา เอาโครงไก่นะคะ โครงไก่ให้เพิ่นสับละเอียดแล้วก็
แต่มันไม่กินข้าวไงก็เลยไม่อยากให้
ผสมกับ กับตับ แล้วก็ผสมกับข้าว
โกโก้มาแล้ว
อืม อือ พู้นน่ะโกโก้
โก้มาเนี่ย
มาโกโก้เร็ว
เต้เต้อะ โกโก้อันนี้โกโก้อ่ะ
อ่ะ
จุงมันอยู่อ่ะ
เอากินแหม
มากินหน่อยโกโก้ไม่ต้องไปหาแม่
กินเร็ว กินเร็ว นู่น ๆ ๆ ๆ
นี่นี่อ่ะอ่ะ นี่เอานี่ของโกโก้เนี่ยอ่ะ เอา
เอา
เต้เต้กินหมดนะ กินแล้ว
โก้เร็วเร็ว
เร็ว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 
เจ้าให้ใกล้กันโพด
มันไม่อยากแย่งลูกกันเลย
แม่น ย้านแบบว่าย้านเต้หวงไง
ย่านลูกมันกินเหรอ
อืม
แม่ผู้เสียสละเหรอ
เอาใส่ถ้วยให้เพิ่นกินก็ได้ตั่ว
อืมเนี่ยเอามาให้ตรงนี้อ่ะ อ่ะเหี่ยแล้วนะ มันไม่กินนะ เป็นไร
โอ๊ย ลาเต้
เต้หมดสองกองแล้ว
หมดสองกองล่ะ <laughs>
โกโก้กินเด้อ
หมดสองกองแล้วเหรอลูก
เต้กินหมดเด้ออ่ะ
เอาไม่เอาไว้กินพรุ่งนี้เหรอ กินทีเดียวเลยเหรอ
มันอิ่มทีเดียวไปเลย เพราะว่าพรุ่งนี้มันเหมือนอาหารเก่าแล้วมันไม่อยากกินนะ ของจากตู้เย็นมันขนาดเวฟแล้วมันก็ไม่อยากกิน ให้มันกินอิ่มไปเลย
เอาโก้ทำไมไม่กินลูก
คิดแอร์คิดแอน
อ้ายเอา เอาใส่ถ้วยมาป้อนให้ลูกเร็ว
เว้ยจะเป็น
ของโกโก้นะ
ไม่ป้อนอีกเหรอ
บ่แล้วเอาเอาใส่ถ้วยไว้ให้ท่าลูกที่ห้าลูก ย้านว่าอั่น อันนั้น ลองป้อนเพิ่น
เอ้า มันอร่อยนะ เดี๋ยวเต้จัดการหมดนะ
โอ้วันนี้เต้เหมา
เก็บไว้ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ให้นะไว้เวลาหิวนะ
อืมๆเก็บใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูกซะ
เข้าตู้เย็นไป
ทำไมหนูไม่กินข้าวหือ เห็นไหมเห็นไหมลาเต้เขากินอร็ดอร่อยมากเลยนะ ลาเต้เบิดสองกล่องสามกล่องแล้วนี่ ไก่สองตัวเด้อค่ะทุกคนนี่โครงไก่สอง นะคะ แล้วก็ ปิ้งตับไก่สองไม้นะคะทุกคน อืมเอาเอาเอาคลุกใส่กันน่ะไหมคะเอา อืมให้เพิ่น ให้เพิ่นสับแล้วก็เอาสับใส่กันเลยผสมกันนะคะทุกคน แต่คันเอาข้าวใส่เพิ่นก็บ่กินอีกค่ะเพิ่นสิเล็มกินแต่อั่น กินแต่แนวกินน่ะแหมค่ะทุกคน
นี่เหรอ เจ็ดเตะเลย
เออทำไมโก้ไม่กินข้าวลูกหรือว่าโก้ไปกินที่อื่นแล้ว
กินของน้องไบร์ทมาแล้วมั้ย เดินผ่านแล้วเนี่ยโทษนะ
โอ้โฮเต้ทำไมวันนี้เต้แบบสุดยอดเลยล่ะลูกหือ เออเห็นเพิ่นกินจั่งซี้กินได้เราก็โอเคเนาะค่ะทุกคน อืม เพิ่นเพิ่นมาหาเล็มกิน กินเยอะๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะไม่ให้กินข้าวแล้วนะลูก เต้เต้ต้องเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะ รู้ไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ยว่าจะได้ออกเดินทาง ไปหากะแหลงน้อยกับคาปูชิโน่เนี่ยที่บึงกาฬเนี่ยฮะ ไปไปกินน้ำเร็ว กินน้ำเร็วเออ โอ๊ยรู้จักความอยู่ตัวล่ะค่ะทุกคน
เออไม่อีกเหรอ
บ่อิ่ม
ของโกโก้ก็กินเหรอ
หาเล็มอั่น
โอ้ย
หาเล็มอันนำนั่น
กินโป่งเด้เต้ๆ พ่อไปของในรถก่อนนะ กินเลยกินให้หมดเออ เอา กินให้หมดเลย
กินหมดแล้ว
แค่
วันนี้พ่อได้อะไรมาคะวันนี้
ของแซ่บ
หือ
อิ่มยัง โกโก้ไม่ได้กินแล้วหมดแล้ว
เออ ทำไมโกโก้ไม่กินข้าวลูกหือ
เบิร์ดเลย พ่อไปกินข้าวกันนะ นะ มันจะเข้าบ้านนะโกโก้
อืม พ่อได้อะไรมาคะวันนี้ อันนี้ได้อะไร
ดูเรียน
ฮะ
หอมหอมเอ๊ะแต่มันเหมือนมันจะสุก ต้องรีบกินแล้วนะ
นะ
โอเคเนาะค่ะ
อืม โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ
ไปเริ่มเปิดอาลานแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปเข้าเข้าไป เป็นไม่กินข้าว เป็นยัง เป็นสิเลย